สบายดีเด้อ สบายดีพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ไปเข้าในเมือง ไปได้แผ่น แผ่นห่อเปาะเปี๊ยะมาพี่น้องเอ้ย ได้มาห้าถุง สอง สาม สี่ ห้า ถุงนึงนี่มีสี่สิบแผ่น สี่สิบแผ่นนี่ตกอยู่อันประมาณ ถุงนึงนี่ก็ หรือว่าอัน ถุงนึงนี่นะ หนึ่งร้อยยี่สิบสามบาทพี่น้อง ซื้อมาตั้งห้าถุงมื้อนี้ก็ได้ แล้วก็เป็นพวกมงพวกหมี่ มาม่าพี่น้อง มาม่านี่บ่ฮอดอันห่อนึงบ่ฮอดยูโรซ้ำ ซื้อมาสิบสาม สิบสองถุงพี่น้อง มาม่านี่นะของไทยเด้อมาม่า แล้วก็มีมาม่าอันแบบว่าต้มยำแด่พี่น้องเอ้ย ข้อยก็สิกินแซ่บๆมื้อนี้นะ ซื้อมาสิบสองถุง สิบสองถุงนี้บ่ได้แพงได้ห้าสิบเซนต์ ห้าสิบเซนต์ซื้อมาถุงนึงสิบเจ็ดบาท เจ็ดบาทจุดห้าสตางค์ว่าซั่นซะ บ่ได้แพงเลย ข้อยคิดว่ามันแพง ห้าสิบอันเออห้าสิบเปอร์เซ็นต์ห้าสิบเซนต์พี่น้องเจ็ด สิบเจ็ดบาทบ่ได้แพงเลย ข้าวเหนียวนี่ ข้าวเหนียวนี่ซื้อมาในถุงนึงนี่ก็ อันแปดสิบเจ็ดบาทพี่น้องข้อยอยากซื้อแบบถุงใหญ่ๆหั้นนะที่แบบว่าอัน เป็นประมาณซาวกิโลหั้นนะข้อยไปสามรอบแล้วบ่มี ข้อยก็เลยเอาสองถุงนี้มาพี่น้องเอ้ยมีสองถุงนี้สำหรับถุงนี้ก็ได้นะ อันนี้เป็นข้าวเหนียวชนิดพิเศษ แล้วก็เป็นภาษาอังกฤษเป็นภาษาเวียดนามแล้วก็ภาษาบ้านข้อยภาษา lao-Spain พี่น้อง นี่นะกาช้างคู่นี่นะบ่มีเม็ดเครื่องเม็ดดำเม็ด ยุยุยะยะก้อนหงก้อนหินบ่มีเด้อนี่เด้อนี่นะ กินดีกินดีแล้วก็ได้ขนมปลามาพี่น้อง จะให้เบิ่ง ถุงนี้ก็ประมาณ เกือบสองร้อยกว่าบาท ถุงนี้ก็ได้ ก็บ่เคยกินดอกว่าแต่ว่าก็ลองซื้อมากินเบิ่งว่าซั่นซะ ถุงนึงก็ประมาณ สาม สี่สิบสองร้อยกว่าบาทกับสองร้อยพุ่นล่ะพี่น้อง แล้วก็ยังได้ ได้ข้าวเปียกมานำ ข้าวเปียก บ่ได้ซื้อมาหลายดอกเพราะว่าหยังอัน พวกเส้นที่ว่าข้อยไปซื้อตั้งแต่งวดแล้วยังอยู่พี่น้อง อันที่ไปนี่มันอยากได้อันแผ่นอันห่อปอเปี๊ยะนี่มาทอดมามาทอดว่าซั่นขอโทษ เอามาห่อใส่ในช่วงแบบว่าอันคริสต์มาสแล้วก็ปีใหม่เนาะย่ามักกิน แล้วก็สิเอาให้แบบญาติทางผัวแด่เพิ่นก็มักกินก็เลยซื้อมาเอาหลายว่าซั่นซะ แล้วก็บักถั่ว ไปรอบนี้บ่ได้แห้วเด้อพี่น้องบักถั่วนี่ก็ได้ ยังเขียวอมหึมมื้ออื่นนี้สิตำบักหุ่งเอ้ยตำบักหุ่งว่าซั่นบักบักหุ่งก็มีได้ มื้อนี้สิบ่ตำบักถั่วมื้ออื่นสิตำบักหุ่งใส่บักถั่วน้อยๆแล้วก็ สินึ่งข้าวเหนียวพี่น้อง ฮู้บ่ว่าเนี่ยถุงนึงข้อยได้มาเท่าใดเนี่ยแค่ถุงนี่นะพี่น้องแค่ถุงเดียวนี่ ยังบ่ฮอดโลเลย ได้มาอยู่ประมาณ ได้มาอยู่ประมาณ สองร้อยสิบสี่ บาท แค่นี้ได๋ โลนึง ฮู้บ่ว่าโลนึงเท่าใดถั่วนี่นะ ไปรอบนี้ไคแน่ มันบ่ได้เหี่ยวคือห่ำพระ โลนึง สามร้อยแปดสิบสี่ บาทต่อกิโลนึงพี่น้อง แพงแท้แพงว่าบักถั่วนี่นะ แล้วก็ได้คานอแบบ คานอคานออันของจีนมาว่าซั่นซะ กินก็แซ่บอยู่พี่น้อง แต่ว่าคานอของไทยข้อยก็ยัง ข้อยซื้อมาเพื่อว่าสิใส่อันทอดปอเปี๊ยะ เพราะว่าย่านมันบ่พอ มันอ้าวแซ่บก็เลยซื้อมา แล้วก็ซื้อวุ้นเส้น วุ้นเส้นก็บ่ได้มาหลายมาหลายถุงดอก ได้มาแต่สองถุงวุ้นเส้นนี่ล่ะพี่น้อง เพราะว่าหยัง อันมันมีหลายแล้วว่าซั่นซะเนาะ พวกส่งพวกเส้นข้อยยังแบบเป็นหลากหลายกิโลเลย ที่ว่าข้อยเอาอัน เอาอันใส่บ่อนเก็บของไว้หั่นน่ะ เพราะว่าข้อยก็โดนๆกินเทื่อนึง ส่วนหลายมักกินตำว่าซั่นซะ แล้วก็มีแค่นี้ก็ถือว่าหมดละพี่น้อง เส้นมาม่านี่ซื้อมาแบบว่าโดยการพงการผัดว่าซั่นซะ ผัวมักกินลูกมักกินก็เลยซื้อมา นี่ล่ะพี่น้อง แค่อ้อเยาะแอ้แยะนี่ก็ปาไป ห้าสิบห้าพู้นได๋ คิดเบิ่งว่าได้แค่นี้ได๋พี่น้อง ได้แค่นี้ แล้วก็มาม่า มาม่าสองถุง แบบมาม่าที่แบบว่าบ่มีแบบว่าเป็นสำเร็จรูปนะ ได้ส่ำนี้ได๋พี่น้อง อ้อเยาะเท่าที่เห็นนี่ล่ะ ห้าสิบห้ายูโรกว่าพี่น้อง ก็คูณเอาเด้อ <laughs> คูณสามสิบห้า ข้อยก็บ่ทันได้คูณเบิ่งเนาะว่ามันได้ว่ามันตกเป็นเท่าใด แต่ว่าก็ได้ส่ำนี้ล่ะเนาะว่าซั่นซะ บ่ได้หลายเด้พี่น้อง แต่ว่าก็บ่เป็นหยังเนาะ เฮ็ดงานมาเมื่อยอยากกินหยังก็กินเด้อ ผัวก็บ่จ่มเด้ เพราะว่าตั้งแต่อยู่นำกันมานี่เมียบ่ได้เฮ็ดงานนี่ก็ผัวก็พาไปซื้อคือเก่า เพราะว่าผัวก็กินนำว่าซั่นซะ ข้าวเหนียวนี่สินึ่งแซ่บๆแล้วก็สิตำบักหุ่งให้ผัวกิน ผัวมักตำบักหุ่ง ดีแต่ว่ามันมีบักหุ่งอยู่สองหน่วยว่าซั่นซะพี่น้อง มื้อนี้ก็มาถ่ายให้เบิ่งกันเนาะ มื้อนี้ก็ได้ได้มาส่ำนี้แหละ ก็ประมาณ ห้าสิบ ร้อยนึงก็ สามพันห้าร้อย ก็ประมาณ สองพัน กว่าบาทนิดๆนี่แหละเนาะพี่น้อง นี่ล่ะ มื้อนี้ก็ถ่ายให้เบิ่งพี่น้อง ไปแล้ว ไปต้มมาม่ากินก่อน หาก็มาฮอดบ้าน ตอนนี้เป็นเวลาเกือบสี่ทุ่มครึ่งแล้วพี่น้องเอ้ย ไปแล้วเด้อ ฝากคลิปไว้ส่ำนี้เช่นเก่าเช่นเคย ผู้ใดมักก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันแหน่เด้อ ไปแล้ว บ๊ายบาย สบายดีเด้อ